ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม มารายงานตัวครับผมตะนายห่วยรัก พี่น้องครับ พักถ่ายคลิปไป2 มื้อ 3 มื้อครับผม ไปฉีดยามาครับ เป็นไข้ครับผมพี่น้อง มื้อนั้นว่าดีก้อยกุ้งกินมุ้ยเวลาก้อยเลยครับใส่มาได้กับ ไป ฉีดยาครับผม มื้อนี้เลยเฮ็ดอันนี้มาเพิ่มครับ เฮาสิเอานี่ไปใส่น้ำว่านี่สิถือบ่ครับผม เฮ็ดแบบเลียนแบบเขาเจ้าครับ ปาดหัวสวมเข้าเสียบ เดี๋ยวเอาเงียใส่ในนี่ครับผม เสียนมันจะถือบ่ ติดตามครับผม อยากกินก้อยกุ้งครับเดี๋ยวมื้อนี้ ก้อยกุ้งครับผมมื้อนั้นพลาด ได้หลายๆแต่ว่าพลาด พี่น้อง เดี๋ยวสิให้ประสูตรเฮ็ดผสมสูตรให้พี่น้องเบิ่งว่าผมเอาเงียแยะเอียงแน่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ล่ำครับผม ล่ำละเอียดครับ แล้วก็ อันนี้เอามา ปั้นให้มันเป็นก้อนครับผมให้มันเหนียวมันติดกันครับบ่ให้มันแตกบ่ให้ล่ำครับ หัวอาหารแตกกันและ อันนี้เม็ดน้อยครับ ผมซื้อมาเพิ่มเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยครับผมนี่ หัวอาหารครับหัวอาหารปลาดุก อันนี้หัวอาหารปลาดุกครับผม แล้วก็อีกอันนึงนี่ครับ อย่าง ปึ๊บ มันเป็น ล่ำครับผมแต่ว่า เพิ่นผสมหัวอาหารมาครับ นี่ เอาผสมกันครับพี่น้อง เสียงที่แหบๆแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นไข่ครับผม ไข่ว่าก็เป็น หายครับ มือ ครับ นี่นะ เดี๋ยวไปติดตามตอนไปใส่เลยครับผมพี่น้อง จอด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 พี่น้องจอดจอดจอดฮอดแล้วครับผม นี่หม่องเก่านี่แหละ แต่ว่า สิใส่ถูกคือเก่าบ่พี่น้อง ผมว่ามันต้องถูกครับผม ไปทันจีคำครับอย่าลีลาครับผม จัดเลยครับผมจัดเลย โอ้ย พี่น้องครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมื้อเช้าครับผมเฮาสิมาลุ้นกัน ว่าสิได้ก้อยบ่ครับผม หลังจาก มื้อวันที่20ครับ ได้ไปหลายครับว่าสิก้อยกินมุ้ยเวลาครับผมไปฉีดยาครับ หลังจากฉีดยามาแล้วก็ เป็นไข้อยู่3 มื้อพี่น้อง <laughs> เป็นไข้อยู่3 มื้อ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับผม นี่พึ่งซวงครับ ไข้พึ่งหายครับผมก็เลยคิดว่าสิกินก้อยกุ้ง จัดมาใหม่เลยครับผมมีไอ้ขวด โคกมา3 ขวดครับโอ้4 ขวด มาลุ้นกันว่าขวดโคกสิเข้าพ่อโต2 โตบ่ครับผมติดตามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวลุ้นนำกันว่าสิได้ก้อยหรือบ่ได้ก้อยครับไปกลับบ้านครับผมมา โอ้ นี่รถครับ คันเก่า โอ้ยเขาก็เยาครับ เขียวงามเลยครับผมไปกลับบ้านพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมว่า เช้านี้เขาจะได้กุ้งไปก้อยบ่ครับผม ติดตามพี่น้อง ลุ้นพี่น้องลุ้นมาปุ้ยปลาซิวครับผม บ่อนหยาบหยาบอยู่ครับ เออว่ะ ไม่ได้มาใส่ปลาซิว แต่ว่าห้อยเขาเจ้าใส่ตะข่ายอยู่ครับ เอาไปก่อนครับผม มาลุ้นน้องเฮาก่อนนะ อุ้ยปลาซิวหลายอีหลีครับ ปอหยาบๆอยู่ครับผมปลาซิวหน่อย ใส่จมเลยครับผม มามารุ่นรุ่นรุ่นโยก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  ไหน เต้นลงเด้งลงเด้ง ห่วยพี่น้อง มือนี้คือบ่เต้นลงเด้งครับผม ถืออยู่ครับนี่หน่อยครับผม บ่เป็นหยังเขามีหลายอันต้องรุ่นครับผม โอ้มึงนี่คือน้ำลึก ใส่เบิ่งอันนี้ก็ดู คือบ่ โอ้น้ำลึกพี่น้อง มันมีหมองห้อยควายครับผม อ๋ออันนี้เต้นอยู่ครับผม เต้นลงเด้งลงเด้งอยู่นี่ เออใครแน่ใครแน่ครับ ใครแน่อยู่ครับผมมันนี่ ปลาซิวกับเขาครับ เออปลาซิวกับเขาพี่น้องโอ้ตกหลุมอีกแล้วมามามา เดี๋ยวขึ้นก่อนครับผม ฝากไว้นี่ก่อนครับ ว่าไปตั้งไว้รถก็ได้ อึ๊บ ไป พี่น้องอันนี้ถืออยู่ครับผม อันได้จังสียักทุกอันนี้ไข่อยู่นี่ ไข่แน่ครับผมโอ้ต้องใส่หมองขางฟังน้ำปลาครับผมพี่น้อง มองเป็นเปลี่ยนพวกคือโบแมนโบแมนครับ เออ นี่ไปเก็บต้องผลมากครับผ่าอย่างนี้นะครับผมพี่น้อง เหลืออีกสองตุ่ม เกี่ยวกับไอ้ ปลาซิวเขาพี่น้อง หันปลาซิวเขาจังซี่บ่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมาใส่ปลาซิวครับ นี่ปลาซิวมันสิหากินครับผม เดี๋ยวจัดไปครับผมพี่น้อง กุ้งมันก็เข้าอยู่นะครับ แต่ว่ามันตายครับผม ซุ่มนี่ ผมสิบ่ฟ้าวเทซุ่มนี่ครับ ผมเอาไปเทบ้านครับ เดี๋ยวโชว์กุ้งก่อนครับ เทกุ้งก่อนครับพี่น้อง กา กา ไปไกลเด้อกา เอ้า พี่น้อง โชว์ผลงานอีกแล้วครับผม เบิ่งเอา อุ้ย เบิ่งเอาครับผม นี่ กุ้งครับผม โอ้ เป็นจั่งใดครับ หมานบ่ครับผม เต้นสดๆ อยู่เลยครับพี่น้อง ผมสิมาใส่อีกครับ <laughs> มันได้อยู่ครับผม แอบมาใส่ผู้เดียวอยู่นี่แหละ นี่ ปลาซิวครับผม เอาอันนี้มาใส่กุ้งบ่แม่นแนวหรอกครับ มันตายครับผม สิบ่เทใส่กัน เพราะว่ามันเน่ามันตายครับ เดี๋ยวเอาไปเทอยู่บ้านครับผม ถืกอยู่แต่ว่ามันเน่าครับ นี่ครับ ถืกอยู่มันเน่า มันตายครับ ปลาซิวตัวนี้เขาใหม่ๆ เด้อครับนี่ เดี๋ยวจัดครับผม เอ้า พี่น้อง งามๆ กุ้งเดี๋ยวมันจะตายครับ ฟ้าวกลับไปเฮ็ดกุ้งเต้นครับผม คลิปครับพี่น้อง โอ้ ผมคุยเราฉีดฮอร์โมนครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็หมานคือเก่าครับ คันหมานจังซี่บ่ มื้อแลงมาใส่ใหม่ครับผม แต่ว่ายามมื้อเช้าผมสิเอาขวดที่เฮ็ดไว้เอาปลาซิวอะครับผม มาใส่นำ ดูเบิ่งท่าทางเลยคือเป็นตาได้ปลาซิวอยู่ครับ ติดตามครับผม ปลาซิวงามๆ มันเข้ามาอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่หั่น พอได้หมกอยู่ครับ เอ้า มันสิเซาเต้นครับผม มันสิบ่เป็นกุ้งเต้น ติดตามครับผม ตาในห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับ หมานครับผม มื้อนี้ก็ได้หมานครับ สวัสดีครับผม